สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูพิสมัยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องแบบรูปของจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนดูนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 66 นะคะ เป็นเรื่องของแบบรูปของจำนวน จะมีแบบรูปของจำนวนมาให้และให้นักเรียนดูนะคะ วันนี้ที่คุณครูจะสอนคือ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1และเพิ่มขึ้นทีละ10แล้วก็แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ1และลดลงทีละ10นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดู ข้อ1แบบรูปที่ให้มานะคะ มีจำนวน 65 66 67 68 69 70 ใช่ไหมคะ เขาอยากรู้ว่าแบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มเท่าไหร่หรือลดเท่าไหร่นักเรียนต้องรู้ด้วยนักเรียนมาดูนะคะ จาก 65 แล้วเป็น 66 นักเรียนดูนะคะ 65 หน่วยแล้วเป็น 60 กับอีก 6 หน่วย นักเรียนว่าจาก 66 เป็น 67 เป็น 68 69 70 รู้ไหมคะว่าอันนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มหรือลดคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นนะคะ 65 อันนี้แล้วไป 66 ก็คือเพิ่มขึ้นไปอีก 1 65 บวก 1 ก็เป็น 66 66 บวกอีก 1 เพิ่มอีก 1 ก็กลายเป็น 67 67 เพิ่มไปอีก 1 เป็น 68 68 เพิ่มไปอีก 1 เป็น 69 69 เพิ่มอีก 1 เป็น 70 เพราะฉะนั้น 70 ถ้าบวกเพิ่มไปอีก 1 ก็ต้องคำตอบตรงนี้ก็ต้องเป็น 71 ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้นะคะ แบบรูปของจำนวนก็ถามว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่นักเรียนดูซิตะกี้นี้บวก1ก็แปลว่าเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นเรียนเติมนี้เลยว่าเพิ่มขึ้นพอเออมอเพิ่มไม่เอกเพิ่มขึ้น ขออือนอขืน ขืนไม่โทขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะเมื่อกี้นี้ที่เราบวกมาเพิ่มขึ้นทีละ1เรียนก็ต่อไปเพิ่มขึ้นทีละ1เห็นไหมคะนักเรียนต้องสังเกตที่แบบรูปดูข้อ2ข้อ2นะคะ ข้อ2บอกว่า12จาก12แล้วเป็น22แล้วเป็น32แล้วเป็น42 52 62นักเรียนลองดูเส้นเพิ่มทีละ1ไหม12ถ้าเพิ่ม1 ถ้าเพิ่ม1ก็จะเป็น13ใช่ไหมคะ ถ้าเพิ่มทีละ1ก็เป็น13ไม่ใช่ละนะคะ เอ๊ะมันจะเพิ่มทีละ1เรียนจำตารางร้อยได้ไหมคะ จาก12แล้วเป็น22อ่ะ เดี๋ยวลองนับนิ้วดูนะคะลองนับนะ12นับไปถึง22ได้จำนวนเท่าไหร่12แล้ว13 14 15 16 17 18 19 20 21 22นับแล้วได้กี่ครั้งคะ คุณครูนับแล้วจาก12ถึง22นับแล้วบวกเพิ่มไป10นะคะเป็น10นักเรียนดูจาก22กับ32สิ จะบวกเพิ่มไป10ไหมลองนับนะคะ22แล้ว23 24 25 26 27 28 29 30 31 32ก็บวกเพิ่มไปอีก10เห็นไหมคะบวกเพิ่มไปอีก10 12เป็น22เป็น32 32ก็ต้องบวกไปอีก10เหมือนเดิม ทบลองนับดูซิว่าใช่ไหม32แล้ว33 34 35 36 37 38 39 40 41 42ถูกต้องนะคะแล้ว42ก็บวกอีก10ในตารางร้อยจะเห็นชัดเจนนะคะก็เป็น52 52บวกอีก10ก็เป็น62แล้วถ้า62บวกอีก10คำตอบเป็นเท่าไหร่ ลองนับดูนะคะ62แล้วบางคนทายถูกแล้วใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตที่หลัก10 1 10ก็คือ12แล้วก็เป็น2 10 22 30 40 50 60เพราะนั้น62บวกไปอีก10มันก็คือไปลองนับดูนะ72ใช่หรือไม่ไปนับดูนะคะ บวกอีก10อันนี้ข้อนี้ก็คือเป็นแบบรูปจำนวนที่ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นนะคะข้อนี้นักเรียนก็เติมไปว่าเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นักเรียนก็เติมเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้เพิ่มขึ้นทีละ1เพิ่มขึ้นทีละ10นะคะ อีกข้อหนึ่งครูจะไปไวนะคะข้อนี้ข้อที่3ข้อที่3เรียนสังเกตที่63แล้วมาเหลือ62แล้วก็61แล้วก็60เหลือ59 58เรียนสังเกตไหมว่า มันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้นจาก63มี3หน่วยแล้วมาเหลือ2หน่วย2หน่วยมาเหลือ1หน่วย1หน่วย0หน่วยจาก60มาเหลือ50ละ59แล้วเหลือ58สังเกตไหมคะว่าอันนี้เพิ่มหรือลด63แล้วเหลือจาก3หน่วยเหลือ2หน่วยก็แปลว่าลดลงแล้วนะคะ63ลดไป1อันนี้ลบไป1นะคะ ลบไป1อันนี้เป็นเครื่องหมายลบแล้วคือลดลง ลดลง1เหลือ62แล้ว62ลบออกไป1จะเหลือ61 61ลบไปอีก1เหลือ60 60ลบ1เหลือ59 59ลบไป1เหลือ58แล้ว58ลบไป1เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะ8หน่วยลบไปอีก1หน่วยก็ต้องเหลือ50อะไรคะ58ออกไป1จาก8หน่วยลดไป1ก็เหลือ57ใช่ไหมคะแบบรูปข้อนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงนะคะ แบบรูปที่ ลดลงนะคะ ลด ลง ทีละ1เข้าใจไหมคะ นักเรียนดูแบบรูป ที่เหลือ คุณครูอธิบายแค่นี้นะคะ ที่เหลือนักเรียนไปทำต่อข้อ4ข้อ5ข้อ6นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่67นะคะให้เด็กไปฝึกทำเองในชั่วโมงนี้นะคะ
ค่ะเด็กๆคงเข้าใจแล้วนะคะที่ครูอธิบายไปนะคะวันนี้คุณครูให้เด็กทำแบบฝึกหัดหน้าที่67นะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ส่งในอัลบั้มให้คุณครูแล้วสั่งงานนิดนึงในชั่วโมงต่อไปคุณครูจะเป็นการสอบแล้วนะคะให้เด็กๆไปทบทวนที่เรียนมาแล้วในบทนี้นะคะเพราะชั่วโมงต่อไปคุณครูจะส่งข้อสอบมาให้นักเรียนสอบนะคะชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ